เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาดิ
กระเป๋าไอ้เวฟ
เอา
มึงอย่าเรียกไอเวฟไอเวน กูชอบตะแกรงแม่งไอ้สัตว์
ก็แบบเอาไว้ปาดหน้าใครไงเผื่อใครแซงก็
สะบัดใส่
โดยคันม่วงโดยเฉพาะ
กูกะจะเอาชนะกะจะเอาชนะให้ได้ทุกทางอ่ะอ่ะ ไม่ยอมอ่ะอ่ะ
ที่ว่าชาลีไปสุดทางไง
ตูด
เต็มหน้าเลยเฮีย
อ่ะ
เต็มหน้าเลย
ตอนไหน
รถเองอ่ะ
รอ
เออ
เดี๋ยวพี่ขี่น้ำเลยก็ได้เดี๋ยวให้พี่จ๊อบนำผมจะตามถ่าย
รู้ทางอยู่
อ่า
รู้ทาง ไม่ได้ออกโผล่ไหนอ่ะ จะไปออกไหนอ่ะ
ออกป่ายูคาแล้วก็เลี้ยวลงไปเจอสามแยกใช่ไหม
เออ
ที่เราชอบจอดกันอ่ะ
เออ
แล้วเลี้ยวขวาออกถนนดำอ่ะ สุดยอด แม่งโคตรสุดเลยว่ะ แม่ไม่ไกลจัด ผมนะ ผมนะ
ผมแล้ว
ใช่
ไอ้สัตว์เลยกระเด็นเลย อย่างดีเลยวัยรุ่น ก่อนพักก่อนเจ็บตัวอยู่
มาเดี๋ยวถอยมา
เจ็บตัว
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นพี่เหยียบหินอะ
หล่อเหี้ยอะไรอ่ะกระเด็นเลย
ตั้ง
เออไม่ระวังไงไม่ได้ไอ้นี่ไว้ตอนแรกจะปล่อยมือแล้วเมื่อกี้
เอาเลยนะ
แรงเลยไม่ได้ใส่นั่นเลย
ขาดเลยไม่ขาดตั้งแต่เช้าแล้ว
พักก่อนก็ได้
ที่มาดีนอนนะ
ไม่ต้องหรอกพี่ทุกอย่างมันอยู่ในกล้องแล้วหมดแล้ว
จะอยู่ที่ว่ามันจะเอามึงไปประจานตอนไหนเถอะ
คลิปแรกเลยเว็บบอกเลือกคลิปไม่ถูกแล้วอะ
มือกล้องแห่งกลุ่ม เวฟ สามร้อย กลัวก็กลัวไอ้เหี้ยมันก็มัน ผมยิ่งกลัวไม่หายเลย กลัว
ไป ไป ลงลง เข้าร่มอ่ะเข้าร่มเข้าร่ม
อะไรพี่
ไปเลยไปเลย
ไปไม่ถูก
ฮะ ไปนู่นแล้ว เข้าไปนู่นแล้ว
อย่าบอกนะไม่มีคลิปอ่ะ
ไม่มี มาท้ายสุดดูเนี่ย
ดีมคนไม่แรงไง
เออที่ชนไม่แรงเป็นไรเจ็บป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่มันนี่สวยขนาดมันนอน
เบรกไม่อยู่อ่ะดิ นู่นนะเบรกไว้แต่นู่นนั่นแหละ เบรกแล้วนะ
แจ็คไม่รอแล้วแจ็คอ่ะ